หนังสือเรื่อง เซน Story นิทานธรรมสะกิดใจ ผู้เขียน ชุติปัญโญ สำนักพิมพ์อัมรินทร์ธรรมะ
กำไรที่ควรมองให้เห็น เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ปกครองโดยพระราชา เมืองนี้มีภูเขาล้อมรอบ แต่เมื่อเทียบกับเมืองที่อยู่ใกล้เคียงแล้ว ก็ยังถือว่ามีทรัพยากรธรรมชาติด้อยกว่าอยู่มาก เป็นเหตุให้พระราชารู้สึกลำบากใจในการบริหาร เพราะทรัพยากรทุกอย่างที่พระองค์มีในเมือง ไม่เกื้อหนุนต่อการพัฒนาบ้านเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้าแต่อย่างใด แต่พระราชาก็ยังมองโลกในแง่ดีที่ว่า อย่างน้อยเมืองของพระองค์ก็ยังมีต้นทุนที่ดีอยู่บ้าง คือมีธรรมชาติที่เป็นภูเขาและต้นไม้นานาพันธุ์ แต่ทำอย่างไรจึงจะทำให้มีสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจ จึงตรัสเรียกเสนาบดีที่ปรึกษามาสามคน แล้วแจ้งให้พวกเขาทราบว่า เสนาบดีทุกท่าน ข้ามีความคิดที่จะให้เมืองของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จัก และนำรายได้จากการท่องเที่ยวมาบริหารประเทศของเราด้วย ขอให้พวกท่านได้ไปสำรวจเมืองให้ทั่ว แล้วนำสิ่งที่แต่ละท่านได้พบเห็น มาช่วยกันออกแบบแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเรา เมื่อเสนาบดีทั้งสามคนได้รับบัญชาจากพระราชา ต่างก็แยกย้ายกันไปสำรวจกับคณะลูกทีมของตน โดยมีเงื่อนไขคือ การทำวิจัยภูมิประเทศของเมืองนี้เป็นเวลาสามเดือน ทั้งสามทีมงานของเสนาบดีแต่ละท่าน ต่างพยายามที่จะมองหาข้อดีของเมืองแห่งนี้ให้พบ สามเดือนผ่านไป เสนาบดีทั้งสามก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งที่ห้องประชุมเพื่อถวายรายงาน และเสนอแนวคิดที่แต่ละคนได้คิดค้นขึ้นมา เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พระราชาจึงตรัสว่า ข้าให้เวลาไปสำรวจพื้นที่แล้ว พวกท่านมีคำตอบหรือคำแนะนำอะไร จะแจ้งแก่ข้า ก็ให้รายงานมาตามที่ได้ไปพบเห็น ไม่มีใครถูกหรือผิด หากความคิดของผู้ใดดูดี มีโอกาสเป็นไปได้ ข้าก็จะให้ชาวเมืองปฏิบัติตามทันที เมื่อพระราชาเปิดทางแห่งเสรีทางความคิดเช่นนี้ เสนาบดีคนที่หนึ่งจึงขันอาสากราบทูลก่อนใครอื่นว่า ข้าแต่พระราชา เท่าที่ข้าพระองค์ได้ออกสำรวจพื้นที่ในประเทศนี้ นอกจากภูเขา ก้อนหินและต้นไม้แล้ว ก็ไม่เห็นมีสิ่งใดที่จะดึงดูดใจให้ผู้คนมาเที่ยวที่เมืองของเราได้เลย เพราะเมืองอื่นๆที่อยู่ใกล้เมืองนี้ ก็มีภูเขา ก้อนหิน และต้นไม้เช่นเดียวกัน ข้าพระองค์เห็นว่าคงไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่เป็นอยู่นี้ หลังจากเสนาบดีคนที่หนึ่งถวายรายงานจบลง เสนาบดีคนที่สองจึงกราบทูลให้พระองค์ได้รับทราบว่า ข้าแต่พระราชา ในส่วนของข้าพระองค์นั้น ได้ออกเดินทางและสำรวจพื้นที่ต่างๆและพบว่า เมืองแห่งนี้ไม่มีแหล่งโบราณสถานที่น่าสนใจ ไม่มีประวัติศาสตร์ที่ชวนให้ติดตาม เหตุจูงใจที่จะให้ผู้คนมาเที่ยวชมคงยากเช่นเดียวกัน เมื่อพระราชาได้ฟังคำถวายรายงานจากเสนาบดีทั้งสองคนแล้ว ก็ทำให้พระองค์รู้สึกสลดใจยิ่งนัก ที่ต้นทุนของเมืองที่พระองค์ปกครองอยู่นั้นช่างน้อยเหลือเกิน
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม